เราจะมาเล่น Roblox ชื่อว่าตัวฟลอร์ความความตกกัน แล้วก็มันแล้วก็เคยมาเห็นเรื่องนี้มันคือความสูงมาก แต่ว่ารอให้เวลามันหมดก่อนตอนที่เราจะขึ้นไปได้ ว่าไง ชื่ออะไร ไม่รู้จักก็ตามไม่ได้ ก็ก็เราไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษ ไหนดูความพังหน่อย ว้าว เหมือนในหนังเลย อันนี้ก็สูงสุดด้วย เราต้องรอให้หมดเวลาก่อน เราจะ เราจะ stop คลิปก่อนทุกคน โอเค เมื่อกี้ stop คลิปแล้ว แล้วก็ต่อไปเราต้อง เราต้องปีนตรงต่อไป เพื่อน อย่าปีน ลงมา ลงมา นี่ไงมันพัง ขนม ขนม เอ้ยไม่ใช่ขนม ออกไปดีกว่า ว้าย มันเตะเพื่อน มันเตะ floppa น่าสงสารไหม ไอ้บันไดมันเตะ floppa ไอ้ตัวฟอโอ้ยเจ็บ นั่นมันลำโพงนี่ มันพังทลายลงมาแล้ว ไหนลองเปิดเสียง ว้าว พังทลายอย่างไม่หยุดเลย โอเค กลับมาเหมือนเดิมแล้ว มีปีน มีมีผู้หญิงเบคอนกับเพื่อนเดินทางไปขึ้นข้างบน เพื่อผจญภัยความสูง แต่แล้วก็น็อตหลุด ทุกคนอื่นก็ไม่รู้ตัวว่าน็อตหลุด เราไม่รู้ตัวแต่ว่าเราเคยดูหนังเขาเขาบอกว่าในบันไดมันจะน็อตหลุดรอด้วยฮ่าปีนปีนปีน มันดูสนิมให้มันเหมือนกับไม่ไม่มีคนใช้งานแล้วอะเออ เหมือนไหม ถ้าเกิดเหมือนก็คอมเมนต์มาบอกด้วย ถ้าเกิดไม่เหมือนก็ ก็ ก็บอกว่าไม่ อินเหนื่อยล้า พักก่อน โอเคพร้อมกันเลย ฮึบ เฮ้ย เปิดเพลงด้วย It's when I taco ว่านาเนอที่ซายไม่ใช่เวลามันร้องเพลง ช่างมันดีกว่า ถ่ายรูปความสูง สายไฟ เพื่อไว้มองเห็น ปีนความสูงมาก สูง โอ้โห ไม่กล้ามองไปข้างล่างเลย มองข้างบนดีกว่า เฮ้ย เห็นแล้ว เราใกล้จะถึงแล้ว โอ้ไม่ เลือดก็จะหมด เลือดก็จะหมด ไม่ ไม่ รีบไป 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 รีบเร็ว เร็ว เร็ว อันนี้ฤดู อันนี้ตอนกลางคืนจะหนาว แต่ว่าทำไมให้ทุกคนยังปีนได้อยู่ เดี๋ยว รอสักครู่ก่อน เพื่อนหยุดเดินก่อน เราต้องพักก่อน เฮ้ย จำได้ เพื่อนที่เล่น เล่นกับกระชา ต้องรอก่อน ต่อไปเดี๋ยวก็เราจะไปถึงแล้ว อ้าวเพื่อน จะนอนพักแบบนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องไม่ยอม บอกเลยว่าเลือดก็จะหมด พลังงานของผม เอ้า เพื่อนอยากฆ่าตัวตายเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ปีนไหวมานานแล้ว จะได้พักไหม สูงขนาดนั้น ไม่ได้พักแน่นอน โอ้ เฮ้ย เจอกระเป๋าใครอ่ะ เย้ มีของกินให้กินด้วย ยำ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  ถ่ายรูปด้วย จะได้ลงเฟซบุ๊ก ทุกพักก่อน อุ้ยจะเกือบตก กล้า กล้า จะมาอะไรนก เราต้องรอให้เลือดเต็มก่อน ฉันยังไม่เต็ม ไปเลย อ้า อย่ามาโจมตีแมว ฉันคือแมวความสูง ความสูงมาก เจ็บเจ็บเจ็บ ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย Help me help me help me โอ้ย เจ็บ เจ็บ เฮ้ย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 เราไม่มีวันตายฉันคือภารกิจของฉัน การปีนที่สูง The floor โอเคเฮลิคอปเตอร์มารับแล้ว มาถึงแล้ว ขึ้นเลย รีบขึ้น รีบขึ้น รีบเปิดประตูให้ฉัน เย้ เดี๋ยว เมื่อกี้ เมื่อกี้เราปีนเหนื่อยเขามารักษา เย้ฉลอง ฉลองงาน อ้าวว่าไง โอเคสำหรับลาคลิปนี้ไปก่อนด้วย เอ้ย ไม่ใช่ท่านี้ ไม่ใช่ อย่างนี้ต้องดืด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 เดี๋ยวหาท่าก่อนหาท่า หาท่าไม่อย่างนี้ก็ตืดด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 ืดโอเคสำหรับลาคลิปนี้ไปก่อนด้วยทุกคน บ๊ายบาย ขึ้นเฮลิคอปเตอร์กัน